โอเคค่ะ ก็พี่วิวนะคะ ก็เป็นพี่ชายที่ชอบใช้น้องนะคะ อยู่บ้านนะคะ เวลามาส่งแก๊ปมาส่งอาหารมาส่งก็ส้ม แล้วก็เงียบค่ะ แล้วหนูก็อะไร <laughs> แล้วพี่วิวก็เอาอาหารให้หน่อย แล้วคือพี่วิวไม่ได้สั่งแค่รอบแบบรอบนึงสองรอบ แต่บางทีมันมี3-4รอบด้วยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบมาตดใส่หน้าค่ะ หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะคะ ซึ่งตอนเด็กๆบางทีก็มีนะคะ แบบว่าเอามือหนูไปจับจักแร้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ชอบมามองจมูกหนู ชอบมองขี้มูกหนูค่ะ หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมนะคะ แต่ว่าพี่วิวนะคะ ก็เป็นพี่ชายที่น่ารักนะคะ ก็ให้กำลังใจน้องตลอดนะคะ ก็บอกให้น้องไม่ต้องเครียดอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็เป็นพี่ชายที่ ก็ดีค่ะ ก็ดีค่ะ